ฉันโอเค ก็ยังต้องให้เวลาตัวเองค่ะเฟิร์นก็ยังมีทั้งวันที่ ที่ดีเนาะแล้วก็วันที่แย่เป็นธรรมดาค่ะ เป็นความรักที่ไม่ว่ามันจะอยู่ในสถานะไหน มันก็ยังรักแล้วก็หวังดีได้เหมือนเดิม สภาพจิตใจก็ ก็เออเฟิร์นไม่คิดเหมือนกันค่ะว่ามันจะมีวันนี้อะเนาะก็ยอมรับว่า เสียใจมากค่ะ เสียใจมาก มันเป็นการตัดสินใจร่วมกันอย่างที่นายเขาได้ตอบไปเนาะที่เรากลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เป็นเป็นทางที่ดีที่สุดที่เราสองคนตัดสินใจร่วมกันแล้วค่ะเออจริงๆมันเป็นเรื่องที่เราคุยกันมาอยู่แล้วค่ะ แล้วก็พอพอถึงวันนี้ก็รู้สึกว่าเราก็คุยกันแล้วก็เข้าใจแล้วก็ก็เลยตัดสินใจแบบนี้ด้วยกัน
ค่ะ อืม
ยากค่ะ ยากมากแต่ว่าสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องที่ เราเห็นตรงกันนะมันเราคุยเรื่องนี้มาสักพักอยู่แล้วค่ะ คือเราคุยกันจริง ๆ ค่ะ เราเราเห็นเรื่องนี้มาด้วยกัน เราเจอทุกอย่างมาด้วยกัน
ค่ะ
เราเข้าใจ
เฟิร์นมองตรงลูก
ทุกอย่างเราเข้าใจกันนะคะเอาเรื่องข่าวลือเฟิร์นไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะ ไม่ได้เครียดเลยเฟิร์นรู้สึกว่าอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องจริงเฟิร์นก็จะไม่ไม่ได้ไปกังวลนะคะ เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยเนาะเฟิร์นอยากยืนยันว่ามันเป็นเรื่องที่เฟิร์นกับนายคุยกันและตัดสินใจจากเราสองคนจริง ๆ ค่ะ ได้ดู
เออรู้สึกไงบ้างคะที่เขาพูด
ก็ก็ให้กำลังใจกันแหละค่ะ ก็เข้าใจแล้วเข้าใจว่ามันอาจจะ เออเจ็บปวดเนาะแต่มันเป็นทางที่แบบว่ามันดีที่สุดแล้วอะค่ะจะเป็นเพื่อนที่ดีค่ะ ก็ยังมีการถามไถ่เป็นห่วงเป็นใยกันอยู่ ยังคุยค่ะยังคุยก็ยังถามไถ่อยู่ปกติค่ะ เป็นห่วงค่ะจริงๆเป็นห่วงเขามาตลอดอยู่แล้วในทุกอย่างในอนาคตเฟิร์นก็ไม่ไม่ทราบจริงๆเนาะแต่ในวันนี้มันก็เป็นเป็นแบบนี้อะค่ะเฟิร์นก็ยังมีรอยยิ้มเนาะแต่ว่าก็ต้องก็ต้องให้ระยะเวลาเฟิร์นในการแบบดูแลตัวเองเอ่อดูแลหัวใจตัวเองด้วยค่ะ แต่เชื่อว่ามันก็มันก็จะดีขึ้นก็ต้องขอบคุณจริงๆ มีกำลังใจหลายอย่างรอบตัวเฟิร์นเยอะมากค่ะ มีครอบครัวมีเพื่อนๆ มีผู้จัดการคือ แล้วก็ยังมีแฟนๆ ที่เฟิร์นเห็นอยู่ตลอดในทุกช่องทาง ก็อยากจะขอบคุณมากๆ มันมันมีความหมายกับเฟิร์นมากจริงๆเอ่อหลังจากที่เฟิร์นกับนายได้พูดคุยกัน แล้วก็ตัดสินใจกลับมาเป็นเพื่อนเนาะเฟิร์นก็ได้แจ้งทั้งครอบครัวของนายด้วย แล้วก็ครอบครัวของเฟิร์นด้วยค่ะ ทั้งสองครอบครัวก็เข้าใจแล้วก็เคารพการตัดสินใจค่ะ อย่างครอบครัวเฟิร์นเขาอาจจะมีเครียดบ้างเรื่องข่าวเรื่องอะไรเนาะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เฟิร์นไม่ใช่คนในวงการอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็เข้าใจทุกอย่างแล้วก็ยัง support เราเหมือนเดิมใช่ทั้งสองครอบครัวเข้าใจใช่ อืมรู้สึกยังไงเฟิร์นว่ามันก็เป็นการได้เห็นความรักของตัวเองในอีกเวอร์ชันหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เป็นความรักที่ไม่ว่ามันจะอยู่ในสถานะไหน มันก็ยังรักแล้วก็หวังดีได้เหมือนเดิม ก็ยังต้องให้เวลาตัวเองค่ะเฟิร์นก็ยังมีทั้งวันที่ ที่ดีเนาะแล้วก็วันที่แย่เป็นธรรมดาค่ะ ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณขอบคุณมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกเลยกำลังใจของทุกคนมันมีค่ากับเฟิร์นกับเรามากๆ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆด้วย ฉันโอเค โอเคขึ้นค่ะ โอเคขึ้นตามลำดับได้อะไรเหรอคะเฟิร์นว่าอย่างที่เฟิร์นบอกนั่นแหละเป็นความรักในอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เฟิร์นรู้สึกว่า
ค่ะ
มันอยู่ในสถานะไหนเราก็รักระหว่างดีต่อกันได้เฟิร์นรู้สึกว่าสำหรับเฟิร์น ความรักที่เกิดขึ้นแล้วเฟิร์นก็มีความสุขนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีในชีวิตอะค่ะ มีมีมันจริงๆมันมีความสุขนะคะ มันไม่มันไม่ใช่ว่ามันแบบเป็นเรื่องที่แย่หรือว่าเลวร้าย มันก็โตตามเราไปเรื่อยๆแล้วค่ะ มันก็เปลี่ยนแปลงไปตามเวลา ซึ่งเฟิร์นว่าเฟิร์นชอบนะ มันก็ดีในอีกแบบนึงค่ะ ก็มีแต่คำว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริง ๆ